สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับป้อมนะคะแพรรี่ฟอร์ดนะคะ เอ่อวันนี้ป้อมก็จะพามาชมนะคะ ตัวนี้ที่อยู่เบื้องหน้านะคะ ก็จะเป็นเอเวอเรสต์นะคะเอเวอเรสต์ค่ะ เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนะคะ เรามาแปลงนะคะเป็นเอ่อชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกานะคะ ตัวนี้ body kit นะคะ สวยหล่อนะคะ หล่อมากค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ชุดนี้เป็นชุด body kit นะคะ ที่เราได้ออกแบบให้ลูกค้านะคะ ก็เปลี่ยนฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ชุดหน้าเลยนะคะ แล้วก็โคมไฟทั้งหมดเลยนะคะ โคมไฟนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟตัว C นะคะ Devil Eye แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบใหญ่เลยนะคะ F O R D นะคะ F O R D นะคะ ชุด F หนึ่งห้าศูนย์ เมกานะคะ body kit นะคะ หล่อเท่มากค่ะ หล่อมากนะคะ ดูไฟนะคะ มีไฟสิวสามดวงด้วยนะคะ มีไฟสิวสามดวงด้วยค่ะนะคะ เท่มากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดของเขาเลยนะคะ เราเปลี่ยน part นะคะ นี่คือยกออกนะคะ หมายถึงว่าเรายกฝากระโปรงนี้ออกนะคะ เปลี่ยนเป็น part ใหม่นะคะ ใส่เข้ามานะคะ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็แก้มซ้ายขวานะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนออกนะคะ ก็จะเป็นแก้มที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็น wide body นะคะ wide body นะคะ ถัดมานะคะ ก็มาถึงคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อก็จะเป็นชุดของเขาเลยนะคะ body kit นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แม็กนะคะ ออฟลบสี่สี่นะคะ ออฟลบสี่สี่ค่ะ เป็นยางมัดนะคะ ยางมัดนะคะ ตัวนี้เป็นยางมัดค่ะ เอ่อยางสามสิบสามนะคะ X สิบสองจุดห้าศูนย์นะคะ นะคะออกดูนะคะ สองมือค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นลายใบพัดนะคะ เป็นลายใบพัดค่ะ เท่มากค่ะ ขอบอกเลยว่าเท่มากนะคะ แม็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบยี่สิบสองค่ะ ขอบยี่สิบสองค่ะ ซูมใกล้ๆได้เลยค่ะ ซูมใกล้ๆได้เลยค่ะ ออฟลบสี่สี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ออฟลบสี่สิบสี่หล่อๆเท่ๆเลยค่ะ เท่ๆเลยนะคะ หนึ่งเดียวในมหานครเลยนะคะ อันนี้นะคะเพิ่งจะคลอดมาเลยนะคะ หล่อเท่มากค่ะ ค่ะ ยางมัดค่ะ ยางมัดค่ะ ใหญ่มากค่ะ เท่สุด แล้วก็ตัวนี้นะคะ เอ่อเราก็จะเปลี่ยนนะคะ ได้ทำการเปลี่ยนปีกนกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Profender นะคะ เราเปลี่ยนปีกนกนะคะ แล้วก็ใส่สปริงนะคะ ตัวนี้เรายกนะคะ หน้าสามหลังสองนะคะ เพื่อให้ลดสมดุลนะคะ แล้วก็สมรรถนะที่ดีเยี่ยมนะคะ ตัวนี้ค่ะ นะคะ ถ้าซูมใกล้ๆเลยนะคะ เราเปลี่ยนโช้คออกนะคะ ตัวนี้ใส่ sub tank เข้าไปนะคะ เปลี่ยนโช้คสี่ต้นเลยนะคะ แล้วก็พร้อมใส่ sub tank นะคะ สังเกตนะคะว่าแก้มนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สไตล์ ค่ะ body kit นะคะ wide body นะคะ นะคะ wide body ค่ะ ก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คือเราก็เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมี อ่าตัวนี้คิ้วกันสาดนะคะ เพิ่มเติมให้ค่ะ ดูโดยรวมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ล้อนี้บึกบึนมากค่ะ ขอบยี่สิบสองค่ะ ยางมัดค่ะ สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็ ท้ายนะคะ เราก็ตี wide body นะคะ ก็จะสังเกตว่าก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ คิ้วล้อ คิ้วล้อก็รับกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อขนาด เก้า นิ้วนะคะ เป็นชุด wide body ค่ะ wide body นะคะ ถัดมานะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ตัวนี้เราก็คือทำเปลี่ยนโคมไฟให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนโคมไฟให้ใหม่นะคะ เป็นเอ่อ อ่าสวยมากค่ะ สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ เป็น เป็นไฟตัว C นะคะ แล้วก็พร้อมตัวอักษรคาดหลังนะคะ เอวหลังนะคะ เอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเช่นกันนะคะ นะคะ ก็จะมีไฟนะคะ ค่ะ หล่อมากค่ะ เท่มากค่ะ ดูโดยรวมเลยนะคะ มีเสน่ห์มากค่ะ ดุดัน สไตล์อเมริกันนะคะ สไตล์อเมริกันนะคะ จัดจ้านในย่านนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นผลงานของเราเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ออกแบบมานะคะ ค่ะ ส่งมอบไว้ส่งมอบลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ท่านใดอยากได้รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อป้อมมาได้นะคะแพรรี่ฟอร์ดนะคะ ช่องทาง Facebook นะคะแพรรี่ฟอร์ดหรือเพจ Ford Pro แรงจัดเต็มนะคะ เพจ Ford Pro แรงจัดเต็มค่ะ ช่อง TikTok ก็แพรรี่ฟอร์ดนะคะ เช่นกันนะคะ ส่วนการ ออกรถ หรือว่าจะแต่งแบบไหนยังไงคุยกันได้ค่ะ ยินดีเลยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมนิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ